ครับสวัสดีครับก็ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวนี่ครับผมมาทดลองไอ สูบน้ำไปด้วยแล้วก็ใช้ไฟไปด้วยนะครับนี่ ก็มีหลายคนเลยขอมาว่าอยากให้ลองกับเครื่องเสียงนะครับ นี่ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาลองกับเครื่องเสียงครับนี่ ครับ ก็ต่อให้ถอดขั้วออกมันก็ยังทำงานต่อนะครับอินเวอร์เตอร์นี่ครับ นี่ครับยังทำงานต่อต่อให้ถอดขั้วแบตออกแต่ว่าคือต้องใส่นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่ไฟมันจะไม่นิ่งนะครับ อันนี้ครับผมก็ต่อสาย เหมือนเดิมครับยาว50เมตรขึ้นไปนี่ครับโค้งเข้าข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำครับว่าไหลแรงไหม อันนี้ครับก็จะออกอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ถือว่าได้น้ำใส่ข้าว นะครับนี่ ครับสูบมาแต่เช้าแล้วครับนี่น้ำไปเต็มหมดแล้วครับ นี่ครับ ก็จะไหลอยู่ประมาณนี้นะครับน้ำ นะครับก็ใช้ได ชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ได้น้ำไปด้วยครับนี่ อันนี้ครับสายนู่นครับสายยาวไปนู่นครับ โค้งมาตรงนี้ครับ เข้าไปข้างในนี่ครับนี่ ครับเดี๋ยวมาดูว่าใช้อะไรบ้างครับนี่ นี่ครับตอนนี้ก็ ใช้เครื่องเสียงอยู่นะครับ นี่ครับ เปิดเพลงอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ทีวีหนึ่งเครื่องเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ครับมันก็ใช้ได้นะครับเปิดได้แรงเหมือน ปกตินะครับดูหลังคาบ้านครับสั่น <laughs> หลังคาบ้านสั่นเลยครับ ตัวนี้คือสายลำโพงนะครับ สายลำโพงยาวนะครับยาวเส้นละ15เมตรนะครับ ก็ต่อมาตรงนี้ครับดูความแรงครับ นี่ไฟเป็นไฟจากไดชาร์จตัวนั้นนะครับนี่ ครับยังแรงเหมือนเดิมหลังคาบ้านสั่นครับนี่เดี๋ยวไปดูหลังคาบ้านครับ อันนี้ครับ หลังคากระพือครับ <laughs> อันนี้ครับก็ มาทดลองครับเป็นทดลอง
ครับมวนในซื้อกันในรอบนี้
เอาเป็นไรครับ ก็สายน่าจะรวมครับนี่สายน่าจะรวมเดี๋ยว โอ้สายจะหลุดครับเดี๋ยวต่อกัน โอเคครับดูครับ นี่ครับตู้จะหล่นครับนี่มันวิ่งครับเห็นไหมครับ <laughs> ตู้วิ่งครับนี่
ฟอนซอยกันในรอบนี้จ้า คืออันลำฟ้าผู้บ่าวน่ะได้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มี
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็น
ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ไกลๆเลยครับไปเป็นเกือบกิโลครับผมจะพาเดินไปถึงป่ายูคาผมเลยวันนี้ครับ
ตัวแล้วนะครับผมนะฮะดูแค่เสื้อก็น่าจะรู้
อันนี้ครับเสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ามันไปได้ไกลไหมนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆครับเดินออกไปเรื่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ
เห็นเธอเข้ามาทางหน้าประตูต้องจะใช้สายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะเจ้าหน้าไปไกลๆโอ้ เห็นเธอยืนอยู่อยากจะเดินเข้าไปทักแต่เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพยายามจะเข้าไป take care อยากเข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้แค่เพียงมองและเธอได้ผ่านกินน้ำหอมน้ำมันยวนสายตาที่เธอมองอะไรก็เหมือนเธอมันจะชวนใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือว่าง่ายไป ไม่ได้อยากเป็นเสือนะไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่จะถูกใจหนูนะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกแต่หากว่าพักไปแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อไหนฉันชนอีกทีฉันอีกทีฉันอีกทีเพราะมีไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่จะเดินเข้าไปทางแต่เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไปที่แค่อยากเข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้ เพียงมองแล้วเธอได้ผ่านกินน้ำหอมแต่มันได้ยวนสายตาที่เธอมองอะไรก็เหมือนเธอมันจะชวนกูใจเออก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือแต่ไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่จะถูกใจหนูนะมันยังไงก็ไม่เบื่อแต่จะยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกแต่หากว่าพักไปแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีฉันอีกทีฉันอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร ไม่ได้อยากเป็นเสือนะไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่จะถูกใจหนูนะมันยังไงก็ไม่เบื่อแต่ชนแก้วอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะวายส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกแต่หากว่าพักไปแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีฉันอีกทีฉันอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสด
โอ้ ตู้ปากโหลดนี่ใช้ได้เลยครับ ตู้เสียงกลางปากโหลดนี่ดังไกลยิ่งออกมาไกลยิ่งดังนะครับ แล้วก็ตู้ F-Horn นี่ถือว่าผ่านเลยนะครับ
ได้นั้นที่กบาดฟ้าในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้และฉันและเธอจะสุดใจให้ไปก็คง
อันนี้ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปไกลกว่านี้นะครับ ว่าตู้ F-Horn ที่เขาว่าดังไกลดังไกลเนี่ยมันจะไกลจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเกือบกิโลเลยครับจากตรงนี้ไปนะครับ
จะปัญหาชีวิตมากมายอะไรที่ฉันอยากให้เธอไปก็ยังเหมือนเดิ
ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนผมใช้ตู้เทอร์โบนะครับ
ม ต่อให้หัวใจจะร้ารานต่
โอ้นี่ประมาณ 200 เมตรครับประมาณ200 เมตรแต่ว่าเสียงยังปกติเลยครับนี่ยังดังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเสียงลมแรงนิดนึงนะครับมีเสียงลมเข้านิดนึง อันนี้ครับ ก็ ตู้ F-Horn ถือว่าผ่านเลยครับออกมาไกลเท่าไหร่ก็เสียงก็ยังตึบๆเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ปรับให้มันแน่นนะครับผมปรับให้มัน ไอ้ดังนิ่มๆเหมือนเครื่องเสียงรถนะครับผมจะปรับไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับเสียงยังสาดมาเลยครับนี่ ตู้เสียงกลางปากโหลดนะครับนี่เป็นเสียงจากตู้ปากโหลดเดี๋ยวไปไกลกว่านี้ครับ อันนี้ครับก็ ถึงป่ายูคาผมแล้วนะครับนี่ครับ ถึงป่ายูคาแล้วครับนี่ ก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับประมาณครึ่งกิโลแล้วครับ จากตรงเสียงนะครับมาถึงตรงนี้ประมาณครึ่งกิโล แต่เสียงยังเบสยังดีอยู่เลยครับนี่เดี๋ยวจะเดินออกไปไกลกว่านี้ครับเอาให้ไกลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับนี่ก็ที่มองไปเห็นนั่นคือป่ายูคาของผมนะครับ ก็ข้ามป่ายูคานะมา จากป่ายูคานะมาประมาณ100 กว่าเมตรแล้วครับนี่ ก็ประมาณ700-800 เมตรนะครับจากเสียงนะครับ แต่ฟังเสียงดูครับยังได้ยินอยู่ อันนี้ครับ ยังได้ยินอยู่ครับนี่ ก็ตู้แค่2ใบแล้วก็เสียงกลางปากโหลดนะครับแต่ว่าเสียงกลางนี่แบบว่ามันกบหมดเลยครับโอเคครับเดี๋ยวกลับไปเหมือนเดิม อันนี้ครับก็ปิดแล้วครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้คือปิดแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องต้องเร่งให้แรงนะครับตอนที่เปิดเพลงนี่เครื่องต้องเร่งให้แรงๆครับถ้าเร่งไม่แรงนี่ไฟมันไม่ทันนะครับ ไฟมันเข้าไม่ทันนะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องเสียงมันกินไฟแบบ เป็นจังหวะนะครับมันไม่ได้ดึงไปทีเดียวนะครับมันจะ ตอนเบสมานี่เสียงมันจะ ไอ้ ไฟมันจะดึงไปเป็นจังหวะนะครับตามเสียงเพลงนะครับไฟมันจะดึงไปแบบนั้นครับ ก็เครื่องต้องเร่งแรงนิดนึงนะครับ อันนี้ครับก็จะประมาณนี้นะครับการ มีขอมากันนะครับว่าให้ลองกับเครื่องเสียง เอามาดูน้ำครับ ครับตัวนี้คือเร่งแรงนะครับเร่งแรงน้ำก็ออกแรงนะครับก็เร่งถ้าเร่งขึ้นกว่านี้อีกก็ไปนู่นเลยครับพุ่งไปนู่นเลย ตัวนี้คือ เร่งเท่านี้ก็ถือว่าแรงแล้วครับ นี่ครับน้ำแรงอยู่ครับ เต็มเลยครับนี่ น้ำเต็มข้าวแล้วครับ อันนี้ครับก็ปล่อยไปอีก นี่ครับ ให้มันข้ามคันนาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับน้ำไหลแรงไปเร็วนะครับนี่ ก็ข้าวก็จะเริ่มจะตายแล้วครับเริ่มแห้งเหลืองแล้วก็เลยสูบน้ำใส่นะครับ <laughs> ก็ถือว่าได้ใช้ไฟไปด้วยนะครับ อันนี้ครับน้ำ ท่วมเลยนะครับ <laughs> อันนี้ครับก็สรุปว่าใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าตอนเปิดเพลงให้เร่งเครื่องแรงๆนะครับ เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ปกติผมก็นึกว่าไดมันจะหมุนหัวไม่ได้นะครับ อันนี้ครับน้ำก็ลงไปเยอะแล้วครับนี่ ครับลงไปเยอะแล้วครับ นี่ครับไดรุ่นนี้มันหมุนหัวได้หรือว่ามันหมุนได้ทุกรุ่นก็ไม่รู้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ไฟได้แต่ว่ายังไม่มีเครื่องวัดไฟให้ดูเนาะเดี๋ยว สักวันเดี๋ยวผมจะหาเครื่องวัดไฟให้ดูนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่มาดูจนจบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าผมจะทำคลิปอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูจนจบคลิป เดี๋ยวลาไปก่อนครับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ